เมนูชั่วมินท์สองแบบนี้สกเกวลาวลององครับอืมตำอร่อยว่ะเห็ดเยอะเยอะเห็ดอันนี้สุตรามาว๊ะสายปากเลยเยอะเนีย่ย 甲